พูดชื่อ ผมเลขที่21ครับ
โอเคค่ะ นักเรียนได้ยินครูชัดเจนไหมคะตอนนี้
ได้ยินครับ
ตอนนี้นักเรียนได้ยินคุณครู
ได้ยินครับ
นักเรียนได้ยินคุณครูชัดเจนนะคะโอเคค่ะทีนี้นะคะ ใบงานที่2ค่ะเตรียมขึ้นมาเลย ใบงานที่2คุณครูเฉลยถึงไหนคะเมื่อวานนี้
ข้อ4ครับ
โอเค มันจะเหลืออีก2ข้อข้อสุด2ข้อสุดท้ายเนาะ
ผมตอบแล้วครับ
โอเคค่ะดีมาก
กูก็ตอบแล้วค่ะ
ค่ะ ทีนี้คุณครู ค่ะคุณครูก็จะเฉลยอีก2ข้อสุดท้ายดูซิว่านักเรียนจะทำดูซิว่านักเรียนทำได้ไหมดูซินะคะโอเค ตอนนี้ปิดเสียงลง ปิดเสียงลงไม่ให้คุยกันแล้วนะตอนนี้หมดเวลาคุยกันแล้วนะคะ ดูนะคะ เดี๋ยวคุณครูขออนุญาต share screen หน้าจอนะคะ มาเฉลยข้อ2ข้อ2ใหญ่ตรงนี้ถูกต้องไหมคะนี่ ข้อ2ใหญ่ตรงนี้ใช่ไหมคะที่คุณครูให้นักเรียนทำ2ข้อนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เขาบอกว่าข้อ2นี้เขาบอกว่านาฬิกาต่อไปนี้แสดงเวลาหลังเที่ยงสังเกตเวลาบนนาฬิกาด้านซ้ายมือให้เขียนแสดงเวลา4ชั่วโมงต่อมาบนนาฬิกาด้านขวามือทีนี้ นักเรียนดูนาฬิกาด้านซ้ายมือ นักเรียนดูนาฬิกาด้านซ้ายมือตรงนี้เขาให้เวลามาคือเท่าไหร่คะ เขาให้เวลาอะไรมาคะนักเรียน
4 ทุ่ม 4 ทุ่มครับ
20 4ทุ่มหรือ22นาฬิกาและทีนี้เขาบอกว่าให้นักเรียนเนี่ยเขียนแสดงเวลา4ชั่วโมงต่อมา4ทุ่มแล้ว
22
แล้วอีก4ชั่วโมงต่อมาจะเป็นกี่ทุ่มคะนักเรียน
ตี 2
ตีสองตีสองตีสองเขาเรียกนาฬิกาเป็นยังไงคะเขาอ่านเป็นภาษานาฬิกาว่ายังไงเอ่ย
2
2นาฬิ
2 นาฬิกา
กา
ครูครับผม
2 นาฬิกา จุด00มีใครผิดนะคะแก้ไขให้ถูกต้อง ปิด นักเรียนคะปิดไมค์ลงด้วยนะตอนนี้มีเสียงรบกวนเพื่อนๆตอนนี้มีเสียงรบกวนเพื่อนๆทำให้เพื่อนๆบางคนเขาไม่ได้ยินที่คุณครูกำลังพูดนะคะตอนนี้จนกว่าคุณครูจะให้ตอบนักเรียนค่อยเปิดไมค์ตอบนะคะ โอเคข้อที่1ตอบ2นาฬิกา มีใครตอบ
ผมตอบถูก
โอเคค่ะถ้าใครตอบผิด
ผมตอบถูกครับ
โอเคค่ะถ้าใครตอบผิดแก้ไขให้ถูกต้องด้วยนะคะต่อมาค่ะข้อที่2ค่ะ ข้อที่2 เข็มสั้นเขาชี้ที่เลขอะไรคะนักเรียน
เก่แล้ว
เข็มสั้นเขาชี้ที่เลขอะไรคะ
เลข5ค่ะ
เลข5นั่นเองแต่ทีนี้เขาบอกว่าเป็นเวลาหลังเที่ยงเวลาหลังเที่ยงไปแล้วต้องเป็น กี่นาฬิกาคะ
9 นาฬิกา
เอาใหม่เอาใหม่
5 โมงเย็นค่ะ
5 โมงเย็นนั่นแหละค่ะถูกแล้ว5 โมงเย็นแต่เขาเรียกว่ากี่นาฬิกาคะ เก่งมากค่ะ 17
3
7 นาฬิกา
นาฬิกา ตรงนี้คือ17นาฬิกา
ค่ะ 18 นาฬิ กา
ตรงนี้ไม่ต้องเขียนกับคุณครูนะคะคุณครูให้ดูเฉยๆว่าตรงนี้คือแสดงเวลาคือ17นาฬิกาแล้วทีนี้เขาอยากทราบว่า ถ้าอีก4ชั่วโมงต่อมาจาก17นาฬิกาอีก4ชั่วโมงต่อมาจะเป็นกี่นาฬิกาคะ
9 นาฬิกาครับ
8 โมง
จะเป็นเท่าไหร่นะคะ
9 นาฬิกาครับ
โมง 9 นาฬิกา 6 โมง
กี่นาฬิกา
2 3 ทุ่ม
หลังจาก 17นาฬิกานับไปต่ออีก 4ชั่วโมงค่ะ17แล้วก็อะไรต่อคะ17แล้วก็
3 ตก
18
12 นาฬิกาค่ะ
18 19 20แสดงว่าเป็นกี่นาฬิกาคะ
22 นาฬิกาค่ะ
ดูใหม่นะคะตรงนี้นะคะคือ17นาฬิกาแล้วเขาบอกว่าให้นักเรียนนับไปต่ออีก4ชั่วโมง17แล้วนับไปต่ออีก4ค่ะ17แล้วก็อะไรต่อคะ18
18 19
9 20 21
20 21 ครับ
22 22ค่ะนักเรียน ไม่ใช่21นะถ้า17นาฬิกา นพสิทธิ์ตอนนี้นพสิทธิ์ปิดไมค์ก่อนค่ะ ตอนนี้มันมีเสียงพัดลมนะคะ มันได้ยินเสียงมาที่เพื่อนๆนะแล้วก็ได้ยินเสียงมาที่คุณครูมันทำให้เป็นการรบกวนการฟังของเพื่อนๆนะคะทีนี้นะคะ17นาฬิกาเราลองเอา17มาบวก4ได้กี่นาฬิกาคะได้เท่าไหร่คะนักเรียน 17บวกด้วย 4 21แสดงว่ามันต้องตอบ21นาฬิกาแต่ทีนี้เราอยากรู้ว่า21นาฬิกาเนี่ยจะอยู่ที่เลขอะไรเข็มสั้นเราจะชี้ที่เลขอะไรคะ
21 เลข9
เก่งมากค่ะศิลวัฒน์ตอบถูกค่ะเลข9เข็มสั้นเราจะชี้ที่เลข9แล้วเข็มยาวล่ะคะ
12
12นั่นเองนี่ข้อที่2เราตอบแบบนี้มีใครตอบนอกเหนือจากคุณครูไหมคะ
ตอบ
โอเคค่ะเก่งมากถ้าใครตอบเหมือนคุณครูแสดงว่าคำตอบของนักเรียนถูกต้องนะคะ
คุณครูครับผมทำเหมือนคุณครูครับ
โอเคค่ะดีมากค่ะเก่งมากเลยค่ะ
ผมทำเหมือนคุณครูครับ
โอเคค่ะเก่งมากๆเลยค่ะ
คุณครูครับคุณครูครับ
โอเคค่ะชนาพัฒน์ตามทันไหมคะชนาพัฒน์ลูกชนาพัฒน์ตามทันไหมคะมีใครไม่ทันมีไหมเอ่ย
ทานครับ
โอเคค่ะ มีใครยังไม่เข้าใจตรงไหนอีกไหมคะวันนี้คุณครูจะทบทวนให้ฟังอีกรอบนึงถ้านักเรียนไม่เข้าใจ มีใครไม่เข้าใจอีกไหมคะ ทุกคนผ่านได้เนาะในเรื่องของเวลาในเรื่องของนาฬิกานะคะแล้วเปิดเทอมเราจะมาทบทวนกันอีกรอบหนึ่งนะคะโอเคค่ะต่อมานะคะเรามาดูที่ใบงานที่3กันดีกว่า มีใครเปิดดูใบงานที่3บ้างแล้วหรือยังผ่านตาบ้างหรือยังคะ
ทำเสร็จแล้วครับ
โอ้ทำไมเก่งจังเลย โอเคค่ะเดี๋ยวถ้าสมมติว่าเราได้ทำใบงานนะคะนักเรียนดูก่อนก็ได้เนาะแล้วเราก็มาดูด้วยกันว่าคำตอบของเราเนี่ยถูกต้องไหมทีนี้เรามาดูใบงานที่3ใบงานที่3เขาบอกว่า เรียนรู้เกี่ยวกับหลักร้อยนักเรียนรู้จักหลักร้อยไหมคะ หลักร้อยถ้า1โอเคค่ะถ้า1อยู่ในหลักร้อยจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน
ครับ 100
โอ้เก่งมากค่ะ100ถ้า2อยู่ในหลักร้อยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ
200
อ๋อ200ใครตอบ10ใครตอบ10มีค่าเท่ากับ200นะคะ
แบงค์
ถ้า3อยู่ในหลักร้อยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน
300
เก่งมากค่ะ 300 4อยู่ในหลักร้อยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ
300 400
แล้วถ้า5อยู่ในหลักร้อยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ
500
500เก่งมากแต่ทีนี้ถ้าสมมุติว่าคุณครูบอกว่า มีเลข1อยู่ในหลักร้อยมีเลข5อยู่ในหลัก10มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียนพอจะทราบไหมเอ่ย
150
150แล้วทีนี้ถ้าคุณครูบอกว่า มีเหรียญ10อยู่11เหรียญนักเรียนจะทราบไหมคะว่ามี เงินอยู่เท่าไหร่
7 บาท
100ค่ะ
100เท่าไหร่คะ
ค่ะ
111ครับ
110 บาทค่ะนักเรียน
110ค่ะ
110นะคะถ้าเรามีเงินเหรียญ10อยู่10เหรียญก็เท่ากับ100บาทถูกต้องไหมคะ นักเรียนลองนับ คุณครูอยากให้นักเรียนนะคะลองนับตั้งแต่10ถึง100โดยเพิ่มทีละ10ค่ะ1 2 3 10
10 20 30 40
20 40 50
50 60 70 80 90
100
100
100เห็นไหมคะ
3
และทีนี้ถ้าสมมติว่าโอเคค่ะพอแล้วพอแล้วค่ะ
400
10 หน่วย
อ่
110 หน่วย
นักเรียนคะ นภสิทธิ์คะ นภสิทธิ์คะ คุณครูให้นับถึง100ก็คือนับถึง100นะคะ ไม่นับเกินกว่านั้นนะเดี๋ยวจะเสียเวลาเพื่อนๆนะคะ ต่อมาทีนี้เขาบอกว่า ถ้าสมมุติว่าเขามี ถ้าสมมุติคุณครูบอกว่าคุณครูมีเหรียญ10อยู่12เหรียญนักเรียนจะนับได้เท่าไหร่คะ
เขาแบงแอบดูการ์ตูนนี่
ตอนนี้ห้ามให้ทุกคน
แบงแอบดู
ดูการ์ตูนดูอะไรทั้งสิ้นตอนนี้เราเริ่มเรียนแล้วนะคะ
ปิดไมค์
คุณครูอยากถามว่าถ้าคุณครูมีเหรียญ10อยู่12เหรียญคุณครูจะมีเงินอยู่เท่าไหร่คะนักเรียนนักเรียนพอจะทราบไหมเอ่ย นักเรียนพอจะทราบไหมเอ่ย
ไม่รู้
120
120บางคนตอบแล้วว่าเป็น120มีคนตอบนอกเหนือจาก120ไหมคะ
มี
ไม่มีค่ะ
นะคะ12เงินเหรียญ10มีอยู่12เหรียญนะคะจะมีค่าเท่ากับ120บาทนั่นเองนะคะ โอเค พอจะทราบแล้วทีนี้เรามาดูที่ใบงานที่3กันก่อนใบงานที่3โจทย์เขาบอกว่า วงล้อมรอบกลุ่มของบล็อก10จำนวน10อันเพื่อทำเป็น100จากนั้นเขียนจำนวน100จำนวน10และ
วันก่อนมันทำได้อยู่นะ
เหลือ
เมื่อ
ทีนี้
มันทำได้อยู่
ตรงนี้นะคะนักเรียน ตรงนี้นะคะเขาเรียกว่าบล็อก10นะคะ พอจำได้ลางๆไหมว่าบล็อก10เป็นแบบนี้ คุณครูเคยสอนหรือยังเอ่ย ตรงนี้เขาเรียกว่าบล็อก10แล้วเขาบอกว่าให้นักเรียนนะคะ วงกลมบล็อก10ทั้งหมดกี่อันคะ
โหลดทุกอันเลย
ทั้งหมดกี่อันคะ10อันค่ะเขาให้วงกลมบล็อก10แค่10อันค่ะทุกคนนับบล็อก10ในข้อ1แล้ววงกลมพร้อมกันไปเลยค่ะอันนี้1 10 2 10 3 10 4 10 5 10 6 10
10
7 10 8 10 9 10 10 10หรือ100โอเคเรานับมาได้ถึง10บล็อกแล้ว10อันแล้วเราก็ทำการวงกลมเลยค่ะ ตอนนี้เสียงคุณครูสะท้อนมากเลยมีใคร ทำอะไรหรือเปล่าทำไมเสียงคุณครูสะท้อนกลับคืนมาโอเค
ไม่รู้ครับ
เห็นไหมคะว่าคุณครูนับได้10บล็อก10อันคุณครูก็วงกลมบล็อก10อันแสดงว่า10บล็อก10 10อันที่คุณครูวงกลมไว้เนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน
100
100นั่นเองมีค่าเท่ากับ100มีค่าเท่ากับ100แสดงว่าในหลักร้อยเนี่ยคุณครูเขียนได้หรือยังคะนักเรียนเขียนตัวเลขลงไปได้หรือยังคะ
ได้
ในเมื่อคุณครูวงกลมแค่1วงกลมแสดงว่ามีแค่100เราก็เขียนเลข1ลงไปเลยค่ะเพราะว่าเราวงกลมแค่1วงกลมเท่านั้นเราก็เขียนแค่1วงแค่1ลงไปค่ะเพราะว่าคุณครูวงกลมแค่1ถูกไหมคะ ศิรวัฒน์ปิดไมค์ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะดูนะคะนักเรียนคุณครูวงกลมแค่1วงกลมนะคะคุณครูวงกลมแค่1วงกลมแสดงว่ามันมีแค่100เท่านั้นเราก็ใส่เฉพาะเลข1ลงไปถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณครูวงกลม2วงกลมคุณครูก็ต้องใส่เลข2ในหลักร้อยถ้าคุณครูวงกลม3วงกลมคุณครูก็จะใส่3ในหลักร้อยนั่นเองนะคะ แต่ตอนนี้คุณครูวงกลมแค่1วงกลมคุณครูก็จะใส่เลข1ลงไปแค่นั้นเองค่ะต่อมาเขาบอกว่าจากนั้นให้เขียนจำนวน10และจำนวนหน่วยที่เหลือมาดูค่ะว่าบล็อก10เราเหลือกี่อันคะนับค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
1 2 3
ห้าครับ
4 5อ่ะถ้าเหลือ5เราเขียนเลข5ลงไปในหลัก10ได้เลยค่ะหลัก10คือช่องไหนหลัก10คือช่องที่2ตรงนี้สอีบ10ตรงนี้นะคะให้เขียนจำนวนบล็อกที่มันเหลือค่ะบล็อก10ที่มันเหลือมันเหลือกี่อันนะคะ มันเหลือ5อันเราก็เขียนเลข5ลงไปเลยค่ะ มันเหลือ5อันเราก็เขียนเลข5ลงไปเลย คุณครูเขียนเลข5ลงไปแล้ว ทีนี้
เขียนหลัก
บล็อก10เรานับครบหรือยังคะบล็อก10 เรานับครบแล้วทีนี้เหลือบล็อกอะไรที่เรายังไม่ได้นับคะ
ครบแล้วครับ บ้องหน่วยครับ
บล็อกหน่วยแล้วบล็อกหน่วยเราเหลือกี่อันคะ
หกอันครับ
6อันแสดงว่าช่องสุดท้ายเราต้องเขียนตัวเลขอะไรลงไปคะ
หกครับ
เลข6เก่งมากค่ะแสดงว่าข้อที่1มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ100เท่าไหร่คะ156นั่นเองเก่งมากข้อที่2มาแล้วนะคะใครตามไม่ทันมีไหมเอ่ยมีใครไม่เข้าใจตรงไหนรีบบอกคุณครูคุณครูจะอธิบายให้ฟังอีกรอบนึงเพื่อที่จะได้นักเรียนจะได้เข้าใจเร็วขึ้นนะคะ
หก
เราจะได้ไม่ปล่อยผ่านกันนะคะนักเรียนนะ มีใครไม่เข้าใจตรงไหนไหมคะยกมือถามได้เลยหรือผมไม่เข้าใจตรงนี้ว่าเลข1มาจากไหนครับคุณครูเลข5มาจากไหนคะคุณครูรีบบอกคุณครูเลยนะคะ
คุณครูครับผมเข้าใจแล้วค่ะ
โอเคเก่งมากค่ะ
คุณครูครับผม
เก่งมากค่ะ ทางนั้นคุณครูขอไปต่อข้อที่2เลยนะคะ ข้อที่2นะคะเหมือนเดิมเลยค่ะเขาให้นับ บล็อก10ทั้งหมด10อันเท่าเดิมเราก็มานับค่ะ
100
1
10
2
2
20 30 40
30 4 5
50
6
60
7
70
8
80 90 10 10หรือ100นั่นเองแล้วคุณครูก็จะทำการวงกลม วงกลมบล็อก10 10อัน วงกลมนี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน
100
เก่งมาก 100 ค่ะเก่งมากค่ะ100มีค่าเท่ากับ100นะคะแสดงว่าคุณครูสามารถเขียนตัวเลขลงไปในหลักร้อยได้หรือยังคะ
100 ค่ะ
ได้
ได้
แล้วครับ
ได้แล้วคือเลขอะไรเอ่ยต้องเขียนตัวเลขอะไรลงไปในหลักร้อยคะ
เลขหนึ่งค่ะ
โอเคค่ะ
หนึ่งครับ
เลขหนึ่งเพราะว่าคุณครูมีแค่หนึ่งวงกลมนั่นเองต่อมาหลักสิบค่ะหลักสิบคุณครูจะเขียนเลขอะไรลงไปนักเรียนมานับพร้อมกันเลยค่ะ1
20 30
2 3 1 10
หนึ่ ง
2
30
สอง
10 30
50
สาม
40 50 60
6 7 80ค่ะ
70 80แสดงว่าหลักสิบตรงกลางเนี่ยคุณครูต้องเขียนตัวเลขอะไรลงไปคะ
เลข 8ค่ะ
แปดครับ
เลข8นะคะเห็นไหมว่าคุณครูไปแล้วทีนี้เหลือบล็อกอะไรที่คุณครูยังไม่นับคะ
บล็อกหน่วยสี่
หน่ว ยค่
บล็อก
อันครับ
ะ
หน่วยแล้วบล็อกหน่วยนี้คุณครูมีกี่อันคะนักเรียน
สี่ครับ
สี่ อันค่ะ
4แสดงว่าช่องสุดท้ายคุณครูต้องเขียนเลข
สี
4 โอเคค่ะ
่
แสดงว่าข้อ2มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน
184
184
184นั่นเองมีใครตามไม่ทันมีไหมเอ่ย
ไม่ครับผมตามทันครับ
ตอนนี้ทุกคน ตอนนี้คุณ
คุณครูครับ
สองข้อนี้มีใครทำยังไม่เสร็จมีไหมคะ
คุณครูครับผมทำ
ทำเสร็จแล้ว
คุณครูครับ
แล้วครับ
ผมทำเสร็จแล้วครับ
โอเคมีแต่คนเก่งๆค่ะโอเคค่ะทำไปเรื่อยๆเลยนะคะทีนี้ใบงานที่2เรามีทั้งหมดกี่ข้อเอ่ย
ความสะอาดอะ
ห้าข้อครับ
5ข้อเพราะฉะนั้นแล้วอีก3ข้อคุณครูจะให้นักเรียนทำเองตอนนี้ถ้านักเรียนทำเสร็จในชั่วโมงนักเรียนจะไม่มีการบ้านในวันนี้ค่ะแต่ถ้านักเรียนทำไม่เสร็จคุณครูก็จะเพิ่มการบ้านให้อีกค่ะทีนี้อ้าวมาดูซิว่านักเรียนห้องนี้จะทำเสร็จหรือเปล่าเอ่ย
ไม่ คุณครูผลครับผมทำหมดแล้วครับ
เสร็จหมดแล้วครับ
โอ้เก่งมากเลยค่ะเก่งมากเลยค่ะ ลองตรวจดูก่อนนะคะลองทบทวนดูก่อนนะคะว่า
เสร็จหมด อันนี้พูดเยอะเลย
ตัวเองทำถูกไหมนะนักเรียนลองทบทวนดูก่อนนะคะว่านักเรียนทำถูกหรือเปล่าเอ่ยนะคะ ถ้านักเรียนทำเสร็จภายในชั่วโมงคุณครูก็จะเฉลยภายในชั่วโมงนี้นะคะ พัสวีพีทหนูทำเสร็จหรือยังลูก
ยังค่ะ
หนูค่อยๆทำนะคะ คุณครูยกตัวอย่างให้แล้ว2ข้ออีก3ข้อหนูทำเองนะคะ ต่อไปโทนี่ทำเสร็จหรือยังคะ ไม่ได้ยินเสียงเลยเนตรนภาเปิดไมค์ให้เพื่อนหน่อย เสร็จหรือยังคะ ไม่ค่อยได้ยินเลย โอเคไม่เป็นไร
เสร็จแล้ว
โอเคค่ะโอเคค่ะปิยธิดาหนูทำเสร็จหรือยังคะ กำลังทำอยู่หรือเปล่า
ใกล้เสร็จแล้วค่ะกำลังค่ะ
โอเคค่ะดีมากค่ะใครไม่เข้าใจนะคะรีบถามคุณครูเลยนะคุณครูจะได้อธิบายให้ฟังใหม่อีกรอบนะคะไม่เป็นไรนะคะไม่เป็นไรนะ
เข้าใจแล้ว ไม่ต้องรู้แล้ว
ไม่เข้าใจตรงไหนรีบถามครูได้เลยนะคะว่าตรงนี้มาจากไหนคะคุณครูเลข4นี่มาจากไหนคะคุณครูเลข8มาจากไหนครับคุณครูนี่ถามคุณครูได้เลยนะคะคุณครูจะอธิบายให้ฟังใหม่อีกรอบนะ ศิลพิญญาหนูเข้าใจหรือยังคะ โอเคหนูทำเสร็จแล้วเนาะ เลิศวัดเลิศวัดหนูทำเสร็จหรือยังคะ
เสร็จแล้วครับ
โอเคค่ะ ชิติพัฒน์ชิติพัฒน์หนูทำเสร็จหรือยังคะ
หนึ่งสอง
เปิดไมค์หน่อยลูกไม่ได้ยิน
ยังไม่เสร็จครับ
กำลังทำอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ
สองข้อที่คุณครูยกตัวอย่างให้หนูทำเสร็จหรือยังคะ
เสร็จแล้วครับ
โอเคหนูกำลังทำข้อที่3เนาะโอเคค่ะทำต่อเลยนพสิทธิ์นพสิทธิ์ทำเสร็จหรือยังคะ
2 3
โอเคค่อยๆทำไปนะ
7 8 9 10
ณัฐธิดาพิลาแดง หนูทำเสร็จหรือยังคะ ณัฐธิดาพิลาแดง อะไรนะคะนพสิทธิ์
ครับเสร็จแล้วครับ
โอเคค่ะโอเคค่ะดีมากค่ะ ค่อยๆทำนะถ้าใครข้อ3ใครยังไม่เข้าใจก็ถามคุณครูได้นะคะ มันอาจจะเลย2วงกลมนักเรียนต้องนับดูดีๆข้อ3มันมีกี่วงกลมกันแน่ มันนับได้10อันกี่ครั้งบล็อก10ต้องนับดูดีๆนะคะ
ครับ
มันไม่ได้มีแค่100ทุกอันนะนักเรียนต้องนับดูดีๆนะคะ
คุณครูครับเสร็จแล้วครับ
ถ้าใครไม่ คะ โอเคค่ะเก่งมากๆเลยค่ะ ตอนนี้ระหว่างที่เพื่อนๆเขากำลังทำงานอยู่ นะคะคุณครูนะคะจะ เรียกชื่อนะคะถ้ามีใครมีชื่ออยู่ในนี้บอกว่ามาค่ะนะคะถ้าใครไม่มีชื่อนะคะรีบบอกเลขที่คุณครูมาเลยนะไม่ต้องเปิดไมค์ทุกคนเปิดเฉพาะคนที่คุณครูเรียกชื่อก็พอนะคะ
ค่ะ
คนที่หนึ่งณัฐ
ค่ะ
ธิดาพิลาแดงค่ะ
มาค่ะ
คุณครู
นพสิทธิ์ดีเลิศค่ะ
10 20 30
นพสิทธิ์ดีเลิศค่ะ
มาครับ
โอเคค่ะทันชนกภูโคกสูงค่ะ
มาค่ะ
เนตรนภาชัยสงฆ์ค่ะ
มาค่ะ
พัสวีพิษค่ะ
มาค่ะ
ศิลวัฒน์ค่ะ ศิลวัฒน์ค่ะ
มาครับ
โอเคค่ะ ชนาพัฒน์ค่ะ
มาครับ
ปิยธิดาค่ะ โอเคค่ะ อักษดาวุฒิค่ะ
มาครับ
ปกรณ์เกียรติคมคายค่ะ
มาครับ
พุทธิพัฒน์โคตะค่ะ
7ครับ
โอเคค่ะ เต้เต้ค่ะ
มา
โอเคค่ะ จิรพิญญาค่ะ
ค่ะ
โอเค แล้วก็คนที่ไม่ได้เขียนชื่อไว้ข้างบนนะคะ
ยัง
ก็จะมีเลขที่ 24 มาหรือเปล่าคะ โทนี่เนาะ
โอ้
โทนี่นะคะ เลขที่ 21 ค่ะ
นี่
พี่ต้นหนูให้เอาไป
โอเคค่ะ ต่อไปใครยังไม่มีชื่อคะ
แปด
ยกมือก็ได้ค่ะ ไม่ต้องเปิดไมค์ก็ได้ ยกมือก็ได้ คุณครูจะเช็คชื่อให้เอง
ห้าหกเจ็ด
เลิศวัดคุณครูเช็คชื่อให้หรือยัง
ให้มันครบ10คน
ยังนะคะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็นเลิศวัดนะคะ
มีเชียร์เกอร์เหรอ
ฮัลโหล
ทุกคนปิดไมค์ลงค่ะ
พี่ต้น
ทุกคนปิดไมค์ลงนะคะ ชนาพัฒน์ปิดไมค์ค่ะ
ทำอะไรอยู่ ครับ
ชนาพัฒน์ปิดไมค์ค่ะ เพื่อนๆทำรายงานอยู่เนาะลูกเนาะปิดไมค์ให้เพื่อนก่อนเร็ว
พี่แก่
ขอบคุณค่ะ จิรพิญญาปิดไมค์ก่อนลูกเร็ว
แล้ว
เนนภาปิดไมค์ก่อนลูกเร็ว
พูดอ่านเลยพูด
โอเคนะ ในนี้ทิติพัฒน์ เช็คชื่อแล้วเนาะ
ขนมละ ปิดบ้าน
เช็คยังคะทิติพัฒน์
ไป ที่ บอเลย พี่ต้นค่ะ หนูอยากไปโรงเรียน มึงก็ไปสิ ไปเล่นสไลเดอร์ มึงก็ไปสิ คุณครูแม่หนูเล่นสไลเดอร์ ผมไปนั่งทางนี้ไปนั่งทางนี้
แบงค์ปิดไมค์ก่อนค่ะ
แม่
โอเคนะคะ คุณครูเช็คชื่อครบทุกคนแล้วนะ ไม่ตกหล่นนะคะ ถ้าคนไหนที่ไม่มีชื่อนะคะ รีบบอกคุณครูนะคะ คุณครูจะเช็คชื่อให้สำหรับคนที่เข้าเรียนไม่ทันนะคะ บอกเพื่อนๆด้วยนะคะสำหรับคนที่เข้าเรียนไม่ทัน สามารถไปเรียนย้อนหลังได้ในที่ช่องเพจโรงเรียนนะคะ กดเข้าไปใน YouTube แล้วพิมพ์คำว่าโรงเรียนมัญจาคริสเตียนนะคะ แล้วก็หาวิดีโอของใบงานคณิตศาสตร์ชั้นป.2 นะคะ
คุณครูน้ำฝนค่ะเสร็จแล้วค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะเก่งมากค่ะ
เอาเร็วๆถึงไหนแล้วลูก
ครูคะเสร็จแล้วค่ะ
โอเคค่ะเก่งมากๆเลยค่ะ
คุณครูครับเสร็จแล้วครับ
โอเคค่ะ
ครูค่ะเสร็จแล้วค่ะ
โอเคค่ะเก่งมากๆเลยค่ะโอเคค่ะถ้างั้นนักเรียนเสร็จหมดแล้วเนาะมีใครยังไม่เสร็จมีไหมคะ อ่า
มีค่ะ
ค่ะถ้างั้นวันนี้คุณครูขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะถ้าใครไม่เข้าใจตรงไหนนะคะสามารถ เปิดกลับไป ดูวิดีโอย้อนหลังได้นะคะอาจจะเป็นในช่วงเย็นนะคะนักเรียนนะ คุณครูจะพยายามรีบลงให้ในช่องให้เร็วที่สุดนะคะเพื่อที่นักเรียนจะได้ เข้าไปดูนะคะทำความเข้าใจนะคะ ฝากบอกถึงเพื่อนๆคนที่ยังไม่ได้เข้าเรียนด้วยนะคะว่าสามารถเข้าเรียนในช่อง YouTube ได้แล้วก็ทักแชทไลน์เข้ามาบอกคุณครูประจำชั้นได้นะคะแล้วคุณครูจะเช็คชื่อเรียนออนไลน์ให้อีกทีนะคะ
เรายัง มันเหมือนยังสวยหรอก
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีค่ะ
ก็ไม้โปต้องสติ๊กเกอร์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณครูน้ำฝน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีค่ะคุณครูน้ำฝน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ซื้อไม่ได้แล้วเนี่ยตัง จะสร้างบ้านก็ใช้ไม้อันนี้แหละเนี่ยน้อยๆเนี่ยวัดเนี่ย
โอ้ยเปิดใหม่
เออ